เติมไปยังยาหม่องตราถ้วยทองครับ มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถู แล้วก็ยาดมตาถ้วยทองเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจมีสองกลิ่นนะครับกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมสูดดมยาดมตราถ้วยทองครับ
มาแล้วครับต้องพยายามเบียดนะครับปล้ำในแล้วนะครับสิงห์สุราษฎร์ ตีไม่ถนัดแล้วครับมาเริ่มกันใหม่นะครับ ดอกไม้ไฟค่อยๆขยับเข้าไปช้านี่ก็จะโดนมวยซ้ายแต่ขวาหน้านี้ออกแม่นเลยนะครับสิงห์สุราษฎร์นี่แหละครับเบียดโอ้โหมาดูกันที่วงในนี่ดูว่ายังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจนนะครับวงในแต่อยู่ที่วงนอกครับจังหวะออกแข้งต่อยหมัดนี่ใครจะพลาดโดนของใครก่อนครับ
อ่ะเราเห็นอาวุธวงนอกหนักๆแล้วนะครับ ซ้ายหนักๆทั้งคู่นี่โดนไปแต่ละทีนี่เสียงดังฟังชัดเลยครับ แหมโอ้โหยัดเข้าไปคืนด้วยตีนซ้ายครับของดอกไม้ไฟ นอกนอกล้วนๆอ่าเตะมาก็ต่อยคืนครับ บวกกันไปอ้าวใครอยู่ใครไปครับใครน็อกใครครับแบบนี้ใครน็อกใครแล้วครับ
โอ้เริ่มจะเจาะยางหนักๆด้วยนะครับแล้วก็มีล้วงลำตัวต้องล็อกเอาไว้ก่อนมาดูกันที่วงในสิงห์สุราษฎร์พยายามจะขึ้นบนเด้งตีตีไม่ถนัดต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่เชื่อว่าจากนี้เป็นต้นไปนี่โอ้แลกกันแบบไม่มีใครยอมใครแน่ยกที่สามเกมก็เปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับโอ้ยจิ้มลำตัวเอามาดูนะครับพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับ
โอ้พยายามเดินขู่เดินออกของหนักของแรงเข้าใส่ครับดอกไม้ไฟครับ อ่ะในผลักออกมาก่อนครับสิงห์สุราษฎร์ดอกไม้ไฟจิ้มลำตัว จิ้มมาอีกแล้วสิงห์สุราษฎร์ดักบวกศอกเลยครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายโอ้ เจอหมัดซ้ายนี่เข้าไปครับโอ้ต้องนับครับต้องนับครับเจอหมัดของดอกไม้ไฟสิงห์สุราษฎร์
โอ้โหกรรมการนับเลยครับโดนเต็มๆแหละครับอ่าฝืนไม่ฝืนดูว่าดอกไม้ไฟอยากจะเช็คบินในยกที่สามเลยครับอ้าวฝืนบวกแล้วครับอ้าววัดดวงอ่าต่อยต่อยมายัดเข่าคืนไปครับ
โอ้จุดเกิดเหตุนี่โดนลำตัวไปก่อนแล้วครับแล้วทำท่าสะดุ้งเอายังไม่ยอมนะครับมีศอกซ้ายนี่คอยบวกอยู่ตลอด มาดูกันนะครับว่าดอกไม้ไฟพยายามจะเล่นเกมจะปิดนี่แหละครับศอกมาแล้วนะครับบวกแล้วก็ดักแทงโอ้ทำได้ดีเหมือนกันเริ่มฟื้นแล้วด้วยนะครับ โอ้ยเอาเลยครับพอเริ่มจะเบียดนี่มาโดนอีกครับ
โอ้กำปั้นซ้ายครับดอกไม้ไฟครับมาบวกคืนแล้วครับสิงห์สุราษฎร์หมัดซ้ายมาอีกแล้ว มาหมัดขวาล้วงลำตัวครับ ซ้ายเตะไปดึงหลบได้นี่ก้าวมาเสียบเลยกระโจนมาเสียบเลยอ่า วงในครับตีไปเสียบคืนพยายามจิกหน้าขาดอกไม้ไฟ สิงห์สุราษฎร์ก็เสียบคืนนะครับ พยายามขวางครับขวางแล้วเสียบเอาเสียบไปเสียบคืน
โอ้โหตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นมากๆครับร้อยหกปอนด์ซัดกันแบบนี้ครับอ่าเห็นนับแปดไปแล้วนะครับหมดยกที่สามพักแป๊บเดียวครับ
เดินให้ชนไปเรื่อยนะครับ ดูเข้ามานี่ก็มาล็อกเอาไว้เลยครับพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้แต่ว่าดอกไม้ไฟพยายามจะไล่แขนกดแขนแล้วก็แทงสู้ครับ
เดินหน้าเดินหน้าบรรเลงเพลงเข่าครับ ยกที่แล้วนี่โดนหมัดนับแปดไปครับทางด้านสิงห์สุราษฎร์ยกนี้ต้องเอาคืนให้ได้ครับถ้าไม่ได้นับนี่ก็ต้องชนะให้เห็นเลยนะครับยกนี้ แดงนี่ดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์เอาเอาโดนโดนศอกโดนศอกตีเอาเอาละครับเอาละครับชุดนี้เริ่มจะทำได้เหมือนกันครับสิงห์สุราษฎร์คีบคีบตีคีบตีเอาไม่ไม่หือไม่หือไม่อือแล้วครับ
เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับตอนนี้นี่โอ้ขย่มเป็นการใหญ่เลยนะครับสิงห์สุราษฎร์เอายังไงเลยครับนี่จะช็อตไปดื้อๆหรือเปล่านะครับดอกไม้ไฟ โอ้โดนศอกเข้าไปแล้วก็โดนแทงเข้าไปนี่ทำท่าจะหยุดให้เห็นดูว่าสิงห์สุราษฎร์เริ่มจะได้ใจแตกด้วยนะครับโอ้ คิ้วคิ้วขวานะครับเลือดนี่ไหลเป็นทางโดนอีกแล้วเอาละครับได้ใจแล้วนะครับชุดนี้ มาชุดใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ยกสามครับดอกไม้ไฟได้นับแต่ยกสี่ครับ ยกสี่สิงห์สุราษฎร์คึกเหลือเกินแล้วทำคู่ต่อสู้บอบช้ำมีแผลแตกด้วยวงใน อย่าแข็งนะโดนแล้วอย่าแข็งนะเสียบเข้าไปอ่าตีเข้าไป แต่ว่าดอกไม้ไฟก็มีตีโต้เหมือนกันนะครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับเอาเดินต่อลุยต่อครับสิงห์สุราษฎร์
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคนได้นับแปดอาอาการยกนี้ทำท่าไม่ค่อยดีแต่ว่าสิงห์สุราษฎร์ต้องต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตัวเองโดนนับไป ตีได้ไหมพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับนี่ครับบริเวณใบหน้าครับโอ้ยปูดแล้วก็แตกด้วยนะครับ
โอ้โหเอาแล้วครับจะเปิดโอกาสให้สิงห์สุราษฎร์นะครับพยายามจะเบียดโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วนะครับพยายามจะเล่นจะเบียดเข้าไปเอามาดูนะครับต้นยกปลายยกหรือเปล่านะครับดูว่าเริ่มฟื้นก็เริ่มโต้หนักๆเลยนะครับดอกไม้ไฟ ทั้งศอกทั้งหมัดหรือว่ามาหนักๆแรงๆเริ่มจะเบียดเข้าหาบ้างลำตัวเคาะเข้าไปโอ้ยนี่เลยครับโดนทิ่มลำตัวอีกแล้วเอาละครับในช่วงปลายยกที่สี่ครับ
มีศอกคอยดักไว้ครับ แม่ผลัดกันลุกผลัดกันรับครับอ่าซ้ายพยายามหวดขึ้นก้านคอดักเสียบมาโยนมา ซ้ายซ้ายสับเข้าไปครับเอาเสียบคืน แยกมาก่อนครับ อืม อ่าเป็นฝ่ายสิงห์สุราษฎร์ครับกลับมาเดินเข้าหาบ้าง ซ้ายนี้คอยดักไว้เตะซ้ายไปครับสิงห์สุราษฎร์ครับ คู่นี้นี่ถือว่าถึงพลิกถึงขิงเลยนะครับเตะมาจับได้เกี่ยวได้เตะซ้ายคืนครับสิงห์สุราษฎร์ นี่ครับแม่ก้าวไปเสียบซะเลยครับตอนแรกคิดว่าจะมาซ้ายครับแต่แกไปไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายนะครับโอ้ทีมงานของสิงห์สุราษฎร์นะครับบอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียว มาดูกันนะครับเข้าในโดนล็อกแขนกดแขนเอาไว้ ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการจิรศิลป์ก็ต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ หรือว่าต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับสิงห์สุราษฎร์
ต้นน้ำครับเวียงหน่อยครับสิงห์สุราสิงห์สุราษฎร์ โดนนับยกสามไปนะครับแต่ว่ายกสี่ต้นเกมนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ปลายปลายยกที่สี่นี่ดอกไม้ไฟแกมาตั้งหลักตั้งลำได้ครับ อีกสองนาทียี่สิบวินะครับ สิงห์สุราษฎร์จะกลับมาได้หรือไม่ได้ครับ
ขยับเข้าไปแล้วครับ ไม่ยอมอย่างเดียวครับ สิงห์สุราษฎร์ พลิกเกมด้วยอะไรดีครับพยายามมีหมัดซ้ายครับ แกก็พยายามกระแทกพยายามแยบขู่เอาไว้ครับดอกไม้ไฟ อ่ะมัดไว้ไม่ไม่นี่ครับ แยกออกมาก่อนครับ เดินเข้าไปครับสิงห์สุราษฎร์ ดอกไม้ไฟก็พยายามไม่เป็นเป้านิ่งครับ พยายามถีบพยายามหมุนไปเรื่อยครับ เข้ามาก็พอประชิดตัวก็เนี่ยครับกอดไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนครับ
เอาละครับมาดูว่าเรี่ยวแรงก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับสิงห์สุราษฎร์พยายามจะฮึดเหมือนกันดอกไม้ไฟก็ไม่ทำแล้วละครับ คุมเกมออกซ้ายออกขวาหมัดหน้าคอยแย่ลูกถีบทำลายจังหวะไปเรื่อยแล้วครับเอาจะหวดก้านคอต้องเล่นของหนักๆแล้วนะครับต้องเบียดเข้าไปแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเดินก็จริงนะครับดูนะครับโดนโต้หนักๆโดนเจาะยางจะฮึดอีกเฮือกหรือเปล่านะครับในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับ
เดินแบบนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้แหละครับ เพราะว่าดอกไม้ไฟแกก็เห็นหมดนะครับเดินช้า และก็ย้ำนะครับยี่สิบสามพฤษภาคมครับเรามีนัดกันครับศึกเพชรยินดีนัดใหญ่ครับ ไม่มีการถ่ายทอดสดทางทีวีด้วยนะครับจะมีถ่ายทอดผ่านทางแอปพลิเคชันพลายทีวี ก็ติดตามกันนะครับแหลมโพสิงห์ดำเปิดหัวครับแก่นอุบลเพชรบ้านไร่คู่สองด่วนเก้าเก้าฉลามชนคู่สามเพชรศิลาเดชเพชรคู่สี่ปังตอเพชรเดชคู่ห้ามังกรเหล็กเพชรน้ำหนึ่งคู่หกกุมารดอยเจริญสุขคู่เจ็ด ชูเจริญขุนหารเล็กคู่ที่แปดครับ แปดคู่เอกศึกเพชรยินดีที่สนามมวยราชดำเนินครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสามพฤษภาคมครับ ใครที่เดินทางมาเวทีได้ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ตั๋วล็อกสอง หนึ่งพัน บาทตั๋วล็อกสาม ห้าร้อยบาท ส่วนใครที่อยู่บ้านไกลนะครับก็โหลดแอปพลิเคชันพลายทีวีไว้ครับ ตีตั๋วออนไลน์ครับแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง แปดคู่เอกตกคู่ละ ตีละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เสียงระฆังมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับดอกไม้ไฟกับสิงห์สุราษฎร์ ส่วนคู่นี้ก็เป็นคู่เอกแล้วนะครับธีรพงศ์กับเพชรอนุวัฒน์ครับ
เอาละครับกรรมการเยรสินก็เดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่สองนะครับใบคะแนนสุดท้าย ก็หันไปชูมือให้ ดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆครับ
อ่ะโปรดีๆมาแล้วนะครับ อ่านี่เป็น ดอกไม้ไฟนะครับ อ่าส่วนช่วงนี้ครับไปติดตามนะครับโปรดีๆครับ